อ๋อจากนู้นมาผีดิกคนที่ออกก่อนเพื่อนน้องวันเด็กก็ไม่เล็ก18ท้องผีดิกกับผีดิก <laughs> รางวัลแจ็คพอตไม่ได้แล้ว เอาเรามาเริ่มแจกรางวัลกัน <laughs> นะครับน้องวันในข้องผีดิกกับ นะครับ เหลือ3คนที่จะได้รางวัลแจ็คพอตคืนนี้ครับ เอา3คนนี้คนที่จะออกคนเล็ก ไม่เล็ก38ก็อิดกับอิด ออกไปแล้วครับ เอาก็ปลดไม่ได้แล้วนะครับรอลุ้นเลยครับรอลุ้น2คนครับ หมอไปกับปีนี้ครับ เอาอิดจับครับอิด เหลือ2คน จะมีคนหนึ่งนะครับ จะได้รางวัลแจ็คพอตคืนนี้2คนนี้เอ่ยชื่อใครคนนั้นไม่ได้คนที่ไม่เอ่ยชื่อคนนั้นได้แจ็คพอตนะครับ2คนนี้นะครับ ไม่เล็ก70ของนิวตา รางวัลแจ็คพอตนะครับ อิดมาหมอมานิต้าครับ นะครับบอโซ่กับเด็กเชิญบอโซ่นะครับ เอานิต้ามาไปครับ ให้นี่ให้อิด นะครับตอนนี้ไม่ต้องจับ ถ่ายรูปยังติดไหมเอาติดนะอ้าวต่อไปก็แลกเลยครับแลกรางวัลเลย2คน อ้าว นะครับเชิญว่าโซ่นะครับขึ้นบนเวทีเลยครับ นี่ของใคร